สวัสดีครับ คุณผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ หลุยพาลุยนะครับ ในวันสิ้นปีนะครับ ส่วนในวันนี้ผมมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง มาติดตามฟังกันได้เลยครับผม ครับ วันนี้ผมหลุยพาลุยก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในวันสิ้นปี ในวันสิ้นปีวันนี้ก็เป็นวันหยุดที่เหมาะต่อการที่เราจะมานั่งคิดทบทวนว่าในปีที่ผ่านๆมาเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แล้วเราจะมานั่งทบทวนในส่วนของเป้าหมายที่เราได้ตั้งกันไว้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา อย่างเช่นของผมที่ตั้งไว้ในเรื่องของการเกษตร เช่น ในเรื่องเป้าหมายที่ผมวางไว้เป้าหมายแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือการทำระบบสูบน้ำจากโซลาร์เซลล์ให้สำเร็จ ซึ่งผมก็ทำสำเร็จไปในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป้าหมายต่อมาก็เป็นเป้าหมายการทำแปลงผักหลังบ้านให้ครบ สามสิบ แปลง ซึ่งผมทำสำเร็จไปแล้ว ยี่สิบสี่ แปลงนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ ซึ่งในปีหน้าอาจจะต้องเล่นเน้นเรื่องนี้ต่อนะครับ เพราะจำเป็นและสำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราไปอีกนานเท่าไหร่ หากเกิดการระบาดมากขึ้น ผู้คนไม่มีพืชผักบริโภค นี่เดือดร้อนกันจริงๆแน่ๆครับ จึงเป็นเรื่องที่ต้องเน้นให้ทำกันต่อในปีหน้านะครับ และอาจจะแทรกในส่วนของพืชสมุนไพรใกล้ตัว และการผลิตพืชผักอย่างปลอดภัยไร้สารพิษกันนะครับ ส่วนเป้าหมายที่สาม ซึ่งเป็นเป้าหมายทางด้านการเกษตรเป้าหมายสุดท้ายของผมในปีที่แล้วนะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้ให้ได้ สองร้อย ต้น ซึ่งปีนี้ผมปลูกไปได้เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ต้นนะครับ ก็มีรอดบ้างตายบ้างนะครับ แต่ส่วนมากจะรอด เป้าหมายในข้อนี้เป็นไปในเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ร่มเย็น ไว้สำหรับพักพิงพึ่งพาอาศัย หลีกหนีออกจากความวุ่นวายในเมือง โดยจะเน้นไปในส่วนของพืชที่ปลูกง่ายๆนะครับ เช่นกล้วย มะม่วง มะละกอ ไผ่ และไม้บำนาญ เช่นสักพยุง และไม้มีค่าอื่นๆ ซึ่งหาพันธุ์เอามาปลูกได้นะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งเป้าหมายนั้นสำคัญ เพราะมันจะทำให้เราสามารถที่จะวัดผลได้ว่าเราก้าวหน้าไปได้แค่ไหน อย่างบางเป้าหมายของผม ถึงแม้ยังจะไม่สำเร็จ แต่การที่เราวางเป้าหมายไว้ มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความก้าวหน้า ว่าเราทำมันไปถึงไหนแล้ว แต่ถ้าหากเราไม่ได้วางเป้าหมายไว้ การดำเนินชีวิตหรือการทำงานของเราก็จะเป็นไปแบบสเปะสปะ ไร้ทิศทาง ยังไงวันนี้ก็ต้องลองทบทวนชีวิตของเพื่อนๆกันดูนะครับ ช่วงนี้โควิดแพร่กระจายกันในหลายจังหวัด ระวังตัวกันด้วย อย่าลืมใส่แมสให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เว้นระยะห่างและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วย ผมหวังว่าเรื่องที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ คงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ด้วยรักจากใจของผม หลุยพาลุย สวัสดีครับ